ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
อ่ะ กินข้าวสวยไปเนาะครับแม่น้องกระจอมครับ
<laughs> ยังเลยอ่ะ
<laughs> ยังว่าได้กิน บ่ายโมงกว่าเนาะครับบ่ายโมงกว่าแล้ว
ยังไม่ได้กิน จ้ะ
ว่าจะโทรหาเมื่อวานแรงๆกะโอ้ยากหลายอย่างครับก็เลยว่าเอ้ามื้อนี้จังโทรว่าเถาะ <laughs> มาซั่นดอกครับ
จ้ะ
อันพอสิคุยได้บ่ครับจัก10นาทีบ่
ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่เนาะ จังว่ามื้องานวันที่25ผมกลับมาฮอดอุดรวันที่20 20 23ตอนแลงๆครับ23ตอนแลงๆนะครับโอ้ยขับรถก็ได้เมื่อย
อืมจ้ะ
<laughs> ตึงหายป่วยไหม
ไงเนาะไก่
คันสิแวะก็ กะว่ากลับมาแต่พุ่นสิ
ท่านในหอดมือ
บ่ทันได้ฮอดมื้อ
ตอนนี้แม่ท่านในหอดมือ
แล้วก็พอดีมีหลานลงไปนำครับมีแม่มีหลานลงไปนำ ก็เพิ่นก็กลับมาพร้อมนะครับก็เลยบ่ก็นั่นก็เลยบ่ได้แวะ
จ้ะ แม่น จ้ะ
แต่ว่ามื้องานวันที่25เนาะ
ค่ะ
25คนหลายบ่ครับมื้องานบวงสรวงน้องเก้า
ก็ บ่ค่อยปานใดหรอกค่ะก็มีเฉพาะกลุ่มนั่นล่ะมันเป็น เรื่องเฉพาะกลุ่มเนาะ
อ๋อเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
ลูก ศิษย์ลูกหาใกล้ชิด
ค่ะแม่น
ครับผม
ตัวสิขาดบ่ได้นั่นล่ะ
ครับผม
ซุมใดพอขาดได้เขาก็มีธุระเขาก็ต้องไปทำซะก่อน
ครับผม แต่ว่าก็ทำพิธีใหญ่เติบอยู่แม่นบ่ครับมื้อนั้น
จ้ะ เออ
จัดของ
ที่ส่งให้เบิ่งล่ะจ้ะ
บวงสรวงอ๋อรูปนั้นเลยแม่นบ่ครับ
วันค่ะวันที่24นี่ตอนแลงไปมันเป็นงานสองมื้อจ้ะหมดนี่
ครับ
24ยามมื้อแลงนี่ไปแห่ยามมื้อแลง
ครับ
เลยเป็นงานวันที่24 25 2 วัน
ครับ
ก็เลยเมื่อย
<laughs>
จ้ะ
เมื่อยแอแลเลยเรียนที่เตรียมงานโอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้วครับบ่ธรรมดาเดะ
เมื่อยแหละโอ้ยเตรียมเป็นอาทิตย์
ครับ
เมื่อยแหละ
เครื่องบวงสรวงก็บ่แม่นน้อยเนาะผมเห็นจัดขึ้นโต๊ะก็ได้
ค่ะ เบิ ดหลายค่ะเบิดเยอะ
ครับ
เพิ่นก็ซอยๆกันล่ะผู้ละ5ผู้ละ10ตามกำลังล่ะ
<laughs> ครับ
ก็ปีนึงเพิ่นมีเที่ยเดียวก็เฮ็ดให้เพิ่นให้เพิ่นสมเพิ่นจักหน่อย
จังว่า เออโอ้ซั้นดอกบ่ได้เดินทางไปก็มีแต่ได้ทำบุญนำเท่านั้นแหล้วซั้นน่ะจั่งว่าผมก็ต้องไอ้
จ้ะ
LINE หาหั้นล่ะ
จ้าจ้าบ่เป็นหยังดอก
ครับผมเดี๋ยวก็มีโอกาสคงสิได้พ้อกันอีกอยู่ดอก
จ้า
แต่ว่าบัดนี้มื้อนั้นน้องเพิ่นก็ให้แนวทางอยู่เนาะครับมื้อบวงสรวงแม่นบ่
เออนี่มันเป็นเลขต่องวดจ้านี่
อ๋อที่ส่งมาใน LINE ล่าสุดนี่เป็นเลขต่องวดเลยบ่ครับ
จ้าแม่นเป็นเลขต่องวด
อ๋อที่แม่น้องเก้า
เพราะมื้อวันงานน่ะเพิ่นบ่ได้ให้ดอกค่ะนี่เป็นเลขต่องวด
ก็คือเป็นเลขต่องวดที่เพิ่นให้ได้ตั้งแต่ต่องวดพู้นล่ะแต่ว่าที่บอกว่ายังบ่ค่อยชัดปานใดก็รอก่อนเดี๋ยวถ้าลง ถ้าลงให้ FC เบิ่งหลังจากมื้อบวงสรวงแล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับที่คุณแม่น้องเก้าจอมบอกมาเนาะ
แม่นค่ะค่ะ
ครับบวงสรวงวันที่25มื้อนี้ก็27แล้วครับเลยมา2มื้อแล้ว <laughs> FC ก็ตามหลายหลายครับ
ค่ะ
เพิ่นคอมเมนต์ตามมา แต่ว่าเลขที่ให้มาต่องวดนี้ ตัวเลขมีเลข3ตัวชุดหนึ่งแล้วก็คือมีเลข2ตัว2ชุดแม่นบ่ครับ
นี่มันแตกออกไปจาก1เป็น7 เพิ่นก็เลยให้เขียนให้เลยค่ะเขียนให้เลยเวลานั้นเดี๋ยวสิบ่ต้องว่า
อ๋อ
อันนี้เป็น1อันนี้เป็นนี่ก็เพิ่นก็เลยเขียนให้เลยนะเป็นเขียนให้เอาเองเลยนะ
อ๋อน้องเก้าก็เลยเขียนให้เลย
ค่ะเขียนให้เลยสิบ่ต้องว่าคันมันเป็นตัวนี้ก็สิบ่ได้ว่าจังซี่
ครับ
เพิ่นก็เลยเขียนแปลออกให้ซื่อดอกมันก็เลยเป็นลายโต
ครับเขียนแตกให้เนาะ
จ้ะ จ้ะ แต่ว่ามื้อ งานเพิ่นนั่นขันน้ำมนต์เนาะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
ครับ
มันวุ่นวาย ขันน้ำมนต์นั่น ทุกคนก็เห็นเป็นเลข25เพิ่นค่ะเป็นวันเกิดเพิ่นเนาะ
ขันน้ำมนต์เห็นเป็นเลข25
แต่ว่า จ้ะขันน้ำมนต์เพิ่นเป็นเลข25 ผู้ใดเบิ่งก็มา 25เบิด
อื ม ครับเห็นเป็นตัวเดียวกันทุกคนเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะเห็นเป็นตัวเดียวกันเบิดแต่ว่าท้องฟ้าเนาะเพิ่นมารับบายศรีก็มีองค์มลินนั่นล่ะ ที่เพิ่นมารับ ตอนที่ นางรำมารำเนาะ
โอ้25โอ
ท้องฟ้าเพิ่นก็แส้ดงเป็นเพิ่นเลย จ้ะแล้วก็มีพวกอันบริวารเพิ่นพวกพญานาคอิหยัง
ครับ
นั่นนี่ก็มาแวดล้อมเพิ่น
ครับ
เป็นตอนบนท้องฟ้าค่ะ
โอ้คันว่า25นี่ถูกใจเลยเดะครับนี่
ก็ <laughs> อันนี้ผู้ใดก็เบิ่งว่ามี25เบิด ขันน้ำมนต์นี่ขึ้นคัก25แล้วก็เป็นวันเกิดเพิ่นนำเนาะมันก็สิสามารถเป็นได้
ครับ แม่นครับเป็นวันเกิด
ค่ะ
น้องเก้าจอม25เมษา
แม่นค่ะแล้วก็
บุ้ย
ถามอัน แล้วบางคนก็บ่มักได้เลขที่ปล่อยออกไปหา เอียงเงิน
538
538 538บางคนก็ว่าบ่มักเลขนี้
ครับ
สิเอาอายุน้องเก้าจอม มาผสมกันดอกว่า บางคนก็มัก109เอา10บวกกับ9เป็น109พะนะเพิ่นก็ว่าแบบนั้น
โอ้ยผม
บางคนบ่มักเลข5 538ก็เอาบางคนเพิ่นก็เขียนเพิ่นเอา
บุ้ย
109กันหลายจ้ะ
อันแม่นะคุณแม่น้องเก้าจอม ผมนั่งอยู่ผมอันขนคิงลุกขนหัวลุกยามๆอยู่ตอนนี้
จ้ะ จ้ะ
พอดีผมได้ยินเลข25ผม แล้วก็25 เมษาเนาะ
ค่ะแม่
บังเอิญว่าซื้อเลขลอตเตอรี่452มาประมาณ4ชุดครับผมซื้อมา
ค่ะ
ผมฮู้ว่าเป็นหยังคือมักเลขตัวนี้ เห็น452อยู่ไสผมจับเอาเบิดแหมแต่ว่าบ่ฮู้สิออกหรือบ่ออกสิออกรางวัลใดบ่ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่า
452 452 425ค่ะแม่นค่ะเดือนเมษา
แม่นๆ 452 ครับ
ค่ะอยู่นี่ก็ซื้ออยู่ค่ะเพราะว่าเป็นวันเกิดเพิ่นต้องซื้ออยู่
อื ม ครับ
425แล้วก็ บางคนก็425แต่ว่าในขันน่ะมันโตใหญ่เลยล่ะ25บัดนี้คนมันก็เบิ่งเนาะก็คนไปคนมา มันก็คนหลายเนาะเขาก็เบิ่งคนไปคนมามันก็โตบักใหญ่เลยเด้ 25โตซ้ำฝ่ามือนี่
ครับ อยู่ในขันนั่นน่ะ
อยู่ในขันน้ำมนต์จ้ะ
โอ้ตัวบักใหญ่
ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอ่างอัน เป็นถังนะว่ามันขันดอกเป็นถัง
เป็นถังน้ำมนต์
ค่ะเป็นถังน้ำมนต์ผู้ใดอยากได้ก็กรอกไปนะ
ครับ
ได้คนละขวด
ครับ อืมเอาสรุป
มีพวกฝ่ายผูกแขนยังนั่นล่ะแจกทุกปีนะจ๊ะ
ครับ ก็สรุปแล้วเนาะครับเนาะในส่วนของตัวเลขของน้องก็จอมเนี่ยเลขต่องวดเนี่ย ก็คือ538
ค่ะ
แล้วก็14
แม่นค่ะ
นะครับบาทนี้เลข1อย่าลืมว่าเลข1กับเลข7เนี่ย เพิ่นว่าให้แปลได้มันสามารถแปลได้เพิ่นก็เลยเขียน74ให้นำถูกต้องบ่ครับ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะมี538 14แล้วก็74
ค่ะ
นะครับเนาะส่วนเลขขันน้ำมนต์มือทำพิธีก็คือ25ตัวเดียวเป็นเลข2ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
25
แม่นค่ะ
โทรมามื้อนี้ได้สัก
บางคนเพิ่นก็จับเอาเลยเดือนเมษา เดือน4เพิ่นก็จับเอาเลย425
ครับ
ค่ะ
ผม
บางคนก็ว่าโอ้ยบ่มักเลขตรงนี้เดี๋ยวอายุเพิ่นดอกเขาก็เอาเลย
ครับ อืม
10กับ9มาใส่กันก็
ครับ
109อันนี้ก็แล้วแต่เนาะเพิ่นแล้วแต่เพิ่นมักกันเนาะเพิ่นก็จับเอาเองอันนี้ทั้งผมบ่ได้จับให้เพิ่นดอกเพิ่นเฮ็ดเอาเอง
ครับ 10กับ9นี่มาแต่ไสเนาะครับเอามาอีกเทื่อนึงแล้วผม
เพิ่นว่าอายุเพิ่นปีนี้เพิ่นได้10ขวบเพิ่นว่าเพิ่นเว้านะคะอันนี้เพิ่นเว้าอยู่ อายุเพิ่นปีนี้ได้10ขวบแต่ปีที่แล้ว9ขวบบัดนี้คนก็เลยว่า
อ๋อ
เพิ่นคนก็เลยว่าเอา10กับ9มารวมกันเพิ่นก็เลยเอา10 109นะแอดนะ
อ๋อ
บางคนก็ว่า
เอา10 กับ9 มาร่วมกันเป็น 109
109 สวยๆจ้า เพิ่นบอกว่านี่ปีนี้ผมได้10ขวบ ปีที่แล้วผมได้9ขวบเว้าในงานนั่นล่ะ
อันนี้คือคำเว้าเพิ่น
เขาก็เลยว่า แม่นค่ะ
อ๋ออาจ
ก็เลยใส่กัน
บาดนี้ผู้ฟังก็เลยว่าโอ้จะเป็นแบบเห็นตัวเลขเราสวยก็เลยจับแม่นบ่ครับ
ค่ะก็เลยว่า 109คนเบาเนาะ
อันนี้เป็นคำเว้าจากปาก ครับ
คนเบา ก็เว้าขึ้นมานั่นน่ะ
ครับ
อันนี้ก็เมานี่ในมือในงานแล้วก็มือแห่เนาะแห่มาเพิ่นจอดพอดีมี
ครับ ครับ มือในงานแล้วก็มือแห่
คนที่เขาเพิ่นนั่น
ครับ
แห่กลับมา
ครับ
เพิ่นก็มาหลายทางเนาะก็มีคนอยากนั่นนี่เพิ่นก็
อยู่กลางทุ่งวะเนาะก็เสียง
โบกไม้โบกมือแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้เท่านี้เท่านี้เพิ่นก็บอกเขาอยู่ประมาณนั้นนะคะ
ครับ เสียงจวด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 อยู่กลางทุ่งวะเนาะครับนี่คือจังได <laughs> เสียงลม
บ่แม่นกลางทุ่งดอกจ้าพัดลมมันฮ้อน
อ๋อ ว่าอยู่
พัดลมมันฮ้อน
<laughs> มันฮ้อนแห้งเนาะครับเนาะบ่เปิดก็บ่ได้
ฮ้อนหลายฮ้อนหลายอยู่บ่ได้จ้ะ
ครับอืม อ๋อตัวเลขที่มาเกี่ยวข้องมี109ด้วยเป็นคำเว้าจากปากของน้องก็จอม
คำเว้าจากเพิ่น
ครับบอกว่า
ค่ะ นี่เป็นคำเว้าของน้อง
ปีนี้ ผม10ขวบปีที่แล้วผม9ขวบ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยจับใส่กัน
ผู้ที่ไปในงานก็เลยจับใส่กัน
ค่ะเพิ่นก็เลยจับใส่กันเป็น109ให้ผู้ใดมักก็เอาบ่มักก็ผ่านไป
ครับบ่มักก็ผ่านไปเนาะ
จ้ะผ่านไปแต่ว่าเลขขันน้ำมนต์น่ะ เพิ่นก็จับกันเป็น425แต่ว่า25ตัวใหญ่มาก
ครับ
แต่ว่า4เหนียวจับมาใส่น้ำเป็นเดือนที่4เนาะ
ครับ เดือน ครับ
จ้ะ
อืม อ้าว โอ้ มักเด้บัดนี้ <laughs> แปลกคือกันเลขตัวนี้ผมก็แปลกเดินทางมาจากชลบุรีเนาะแวะปั๊ม
ค่ะ
เวลาแวะปั๊มมันก็สิมีแผงลอตเตอรี่ขายแม่นบ่ครับ เห็น 4เห็น4เห็น452ผ่านตาปุ๊บจับปั๊บเห็นปุ๊บจับปั๊บแผงใดก็จับเบิด
ค่ะ
<laughs> แต่
แต่ นี่ก็ซื้อมาอยู่ได้ใบหนึ่งอ่ะ452คือกันเพราะว่าเดียว425มันบ่มีนะ
ครับ ครับ ครับ
เลยได้452
อืม เอา
52ก็เอาเถอะเลยว่า
5225ไปจั่งซี้เนาะหาเทื่
ค่ะ
อมาสามตัวท้ายจั่งซี้ก็เป็นไปได้เนาะ
ถ้าอีหยังก็เป็นไปได้เนาะถ้ามันมาสามตัวไทายเขาคงกัน
ครับ ครับ <laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไดกะ
เลขมันสวย
วันที่2พฤษภาหาจังค่อยมาตามต่อโค้งสุดท้ายเนาะว่าจะเป็นจังไดจะ confirm ตัวใด
ค่ะ จ้ะ ค่อยมาตามต่อว่าสิเปลี่ยนบ่หรือบ่เปลี่ยนกะ
ครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมา มามือสุดท้ายเลข60
มามื้อสุดท้ายค่ะ
ครับ
ก็สินั่งคือเก่าล่ะค่ะนี่มันก็เป็นเลขที่ในวันงานเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวจังไดคันซั่นมื้อนี้เดี๋ยวกะสิรบกวนส่ำนี้เนาะครับเนาะสิได้ไปหากินข้าวกินปลา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม